ยกเวียงชัยไตรรงค์มีองค์ท้าว พระจอมเจ้าสยมภูผู้ที่บริหาร ราชินีมีธรรมสามประการ โดยในด้านกายใจในวาจา ขนานนามตามป่าว่ากุหลาบทอง กษัตริย์ทรงสืบวงศ์ที่ได้ทรงยศถา แต่ยังมีบุตรีที่รักหวงดังดวงตา ละอองกว่านามนุชผุดผิวนวล ดูคมเข้มเต็มสาวแววสามลง เหมือนกับรูปองค์เขียนวาด อีนุ้ยพอไม่ได้ขาดส่วน แต่ตอนนี้ที่ท้าวเฝ้าคร่ำครวญ เกิดรัญจวนทุกข์โศกในโรคภัย ประชาชนพลเมืองก็ล้มเปลืองตาย โรคแรงร้ายระบาด นึกแลน่าหวาดไหว บรรดาแพทย์ทุกๆ คนได้สนใจ คิดแก้ไขรักษา ยาป้องกัน ผลดีๆ ที่มีทั่วไปทุกครัวเรือน ระยะเดือนครั้งหนึ่ง ครึ่งขวดกัน เจาะโลหิตพิจารณายาป้องกัน ก็เป็นอันว่าต่อตด เราเมื่อหมดวิธี ทำอย่างไรไม่ง่ายกายประหลาด กษัตริย์ชาติจึงต้องสมองสี บนหลักบ้านศาลเจ้าเข้าพิธี ก็พอดีเมื่อเข้าขวัญดังบันดาล โอว่ายังมีพระรูปทองโดที่จอง ว่ายังมีพระรูปทองที่จองทางนครร้างไกลแสน แดนไพรสาล ให้นำพามาไหว้ไหว้พระลงคาร จะพ้นผ่านปลอดภัย และเราจะสุขใจกัน นี่ กุหลาบทองที่รัก กราบถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อม สวัสดี ขณะนี้ไตรรงค์ประเทศของเราก็ตกอยู่ในภาวะที่คับขันมาก คือประชาชนล้มหายตายจากกันเป็นจำนวนมาก มีความทวีคูณขึ้นไปในสัปดาห์หนึ่งๆ ผู้ที่เสียชีวิตกับโรคประหลาดนี้ไม่ต่ำกว่า500 คน ไม่รู้เป็นโรคอะไร บรรดานายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านรักษาไม่ว่าจะเป็นแพทย์ต่างประเทศแพทย์ในประเทศ วินิจฉัยไม่ออกเลยว่ามันตายเพราะอะไรโรคอะไร ตอนนี้ หน่วยงานแพทย์ชุลมุนวุ่นวายกันไปหมด ทดสอบตรวจดูแล้วไม่รู้ว่าไม่ได้พบเห็นว่าเป็นโรคอะไร แต่ว่ามันตายไม่ได้หยุด เป็นยังไงกันแน่วะ ทีนี้เรา มีหนทางอยู่ ที่จะแก้ไขคือทำพิธี บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้ฟ้าเทวดาทั้งหลายพระเสื้อเมืองทรงเมือง ปฐงเมือง บนหมดเลย เราปลูกรากฐานเตรียมตากันหน้าเมือง ทำ พิธีหัวหมูระบายสีข้าวตอกดอกไม้ เพชรกายเรียบร้อย พิธีพุทธพิธีพราหมณ์ บวงสรวงทำพิธีเสร็จค่ำลงเทวดาเข้าขวัญเราว่าไอ้เรานี่ไปนำพระพุทธรูปทองคำ แห่งนครร้างโน้นมาเลี้ยง มาบูชาไว้ในราชวัง แล้วโรคร้ายใกล้ป่วยจะหายกัน บอกลายแทงเส้นทางให้ไปอย่างเรียบร้อยคือให้ผ่านไปทางภูเขานางพราย ก่อนที่จะเข้าสู่นครร้าง เราจัดส่งทหารไปแต่ก็ปรากฏว่าทหารจะต้องไปตายกันที่ภูเขานางพรายทุกรายชื่อ ไม่มีใครที่จะผ่านไอ้ภูเขาเปรตนั้นไปได้ ปะตัวเอ้ย มันอาถรรพ์อะไรนักไปถึงตายไปถึงตาย ตายแบบไหนไม่รู้แต่ไม่ได้กลับมาสักคนเดียวจนบัดนี้ ไม่มีใครจะกล้าผ่านไปแล้ว ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแดนมรณะ และทีนี้จะทำยังไงต่อไปนะเบกทูลกระหม่อม ถ้าหากว่าปล่อยไว้อย่างนี้ในไม่ช้า ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยจะต้องกลายเป็นนครร้างไม่แน่นอนล่ะถูกต้อง คำโบราณท่านกล่าวไว้แล้วว่าคนดีย่อมไม่สิ้นคนดี จะทำยังไงเราจำเป็นจะต้องประกาศหาผู้กล้าหาญทั่วโลก ว่าผู้หนึ่งคนใดใครผ่านเส้นทางมรณะแห่งภูเขานางพรายไปได้แล้วนำพระพุทธรูปทองคำมาถวายเรา เราจะแต่งตั้งให้ผู้นั้นเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งชัยรงค์ประเทศบางทีอาจจะมีหวัง บางทีอาจจะรอดมาได้สักคนนะผ่าน ไปยังนครร้างได้ก็ไม่แน่หรอก ไม่ลองไม่รู้ บางทีอาจจะมีผู้กล้าหาญขึ้นมา ฮะ ถ้างั้นสมรักษาให้ทหารไปประกาศแต่นะทูลกระหม่อมนะ รับสั่งเดี๋ยวนี้ทหาร มานี่หน่อย ทหารอยู่ไหนอ่ะ มานี่หน่อย กราบถวายบังคมพระยาไม่บนกล่าวพระเจ้าค่ะ สวัสดี ชื่อไงเราเนี่ย ปราบ ทหารปราบ พระเจ้าค่ะ ว่าแต่ว่าพระองค์ท่านจะมีจะพระราชประสงค์จะรับสั่งอย่างไรไม่ทราบเกล้าพระเจ้าค่ะ ฮะ มีแน่นอนละ ขอให้พระองค์ได้ทรงรับสั่งมาด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมพระเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมที่จะปฏิบัติตามพระราชรับสั่งของพระองค์ได้เสมอพระเจ้าค่ะ คือนายปราบ ขอให้นายปราบไปโฆษณาไปยังสถานีวิทยุกระจายเสียง สถานีโทรทัศน์ และกระจายเสียง หอกระจายข่าวทุกหมู่บ้าน ตำบลชนบท ประกาศอย่างไรไม่ทราบเกล้า ว่าผู้หนึ่งคนใดใครมีความสามารถผ่านเส้นทางมรณะแห่งภูเขานางพรายไปได้แล้ว นำพระพุทธรูปทองคำมาถวายเรา เราจะแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งไตรรงค์ประเทศ และยังราชทานรางวัลให้ล้ำค่าอีกด้วย ไปประกาศข่าวด่วน ไปที่ปราบ ประกาศทางสถานีวิทยุ สถานีโทรทัศน์ หอกระจายข่าวทุกหมู่บ้าน ถูกต้อง ไปให้หมดทุกช่องตัวเดียว สถานีก็ไปให้หมด บ้านผู้ใหญ่นี่ไปให้หมดเลย ประกาศไอ้เจ้าตัว ใครมีความสามารถผ่านเส้นทางมรณะแห่งภูเขานางพรายไปแล้ว นำพระพุทธรูปทองคำมาถวายท่าน จะได้เป็นแม่ทัพใหญ่ จะได้รับรางวัลอันอย่างล้ำค่า ถูกต้อง สถานีโทรทัศน์ก็เหมือน ไปทุกสถานี ไปทุกช่อง ไปช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 ช่อง 6 ช่อง 7 ช่อง 8 ช่อง 9 ช่อง 10 ช่อง 11 ช่อง 12 ช่อง 13 ช่อง 14 มันยังจะสัก 100 ช่อง แต่ว่าขอเว้นไว้สักสองช่อง ไม่ไป เว้นช่องไหนอะ ช่องบอกกับช่องคลอดไปได้ แต่ว่ามันก็ลาไป ไอ้เปรต ช่องคลอดไปทำไมอะ ได้พระพรหมน้อมเกล้าเจ้ากษัตริย์ ปฏิบัติได้รวดแจ้งขวดขัน รอบพระจอมวงศ์ของพระนางแวพรางจันทร์ ในตอนนั้นปราบโจตา มุ่งสถานี จะขอตัดว่าวิทยุประกาศข่าวกระจายเสียง ทางโทรทัศน์กระจายเสียง ช่างพร้อมเพรียงไว้ทั่วแคว้นแดนบุรีศรี เป็นเรื่องราวข่าวร้อนในตอนนี้ จะตั้งโฆษกเสียงดีแห่งสถานี พี่น้องครับ ตอนต่อมา ขอนำสายตาท่านผู้ชมให้มาพบกับนายหลำนายยอดทอง คนทั้งสองบทที่หมายร้ายที่พึ่ง ก็เลยชวนกันเที่ยวซัดเซพเนจร ค่ำไหนก็นอน ดอนไหนก็กิน ถ้าพูดถึงความเฉลียวฉลาดก็พอตัวกันทั้งสอง แต่เหมือนอย่างคำโบราณท่านกล่าวไว้ว่านะครับ คนเรามีความรู้ท่วมหัว แต่ก็พาตัวไม่รอด มันก็เป็นทำนองนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นนายหลำนายทองจะดำเนินชีวิตยังไง เหตุการณ์จะเป็นไปแบบไหน ก็ติดตามหาความเข้าใจกันต่อไปสิครับท่านผู้ชม ยกลำทองร้องราชตาช่วย วาสนาไม่ช่วย ทองเออบุญไม่ส่ง เมื่อพ่อแม่แก่กายวายชีพลงต้องดำรงชีวิต เราเมื่อตกติดจน ถ้าพูดถึงก็ขอให้ทองนะเราก็รวยพอได้ ขอเพื่อนกินยืมเพื่อนใช้ ไอ้ทองเออวันไล่โอน บอกของยอดทองชื่อตด ญาติก็ต้น เดิมเป็นคนจำหน่ายขายทองเทียม ว้า เสียงดี ไกลๆ พ่อเดียม ชอบที่พ่อเดียมแต่เด็ก พวกที่ซื้อไปขาย แต่ก็ไม่ยอ แต่พอถูกสร้อยคอหลอกข้าว ละเมอข้าวมัดเหลี่ยมไง คนพ้องกู อะไรขึ้นชื่อลือจดที่ว่าต้องเตรียม ชวนกันเตรียมพระขวาน ทีนี้แหละต้องการขวาน กล่าวเสียทีนี้ไม่รอดละเมอ พอกันรอดไปติดรั้ว เพื่อนเฉียงหัวกับขวาน นอนหวานสั้น จักร้อย พ่อของลำชื่อรสจัดกดกรัน ชอบป่านั้นฉ้อโกง โกงนี่แรง อย่างไรไม่ไรใครอยู่ข้างกัก พอเพื่อนแทงพ่อยักษ์ ตอกไม่ปักแรง จะร้อยกันมึง ทำมาได้หลายปีไม่พลาดไม่แพลง วันถูกแทงตายติดกัก เพราะว่ายักษ์ไม่บอง <laughs> ยักษ์ไม่บอง อันยักษ์บองบ่ได้ถูกแต่ทีก็เลย อันนั้นแสดงว่าอาชีพพ่อกูกับพ่อมึงที่ทำมาแต่สมัยก่อนนั้น เป็นอาชีพที่หาง่าย แต่ก็เลยว่ากระต่ายเร็ว อาชีพที่อายุสั้นมาก อันแหละกับพ่อของกู หลอกฉ้อโกงชาวบ้าน ฉ้อโกงพรือ ไปซื้อของปลอม ไม่ว่าซื้อหม้อ ซื้อไร ซื้อเสื้อผ้า ซื้อที่แกชอบขายที่สุด กับคนชอบที่สุดก็ทอง คนไทยเราเห็นก็รกชื่อว่าทอง ทองเลย อ่ะ ทำได้เส้นแขวนทองเส้นแดงเลย มือคีย์บอร์ดก็แขวนสายคอเส้นแดง มือโหม่งก็เส้นแดง อ่ะ สายคอ ชอบกันนี่ก็ทอง ทีนี้พ่อกูไปซื้อมาแต่นู้น หลาดสีกัก หลาดปากคลอง ซื้อทองมาจาก ทองของปลอมๆ ทองถูกๆ ทองที่เขาลวกอาบทองแดง ทองเหลืองมัน แต่ว่าขึ้นไปขายอะ ตามชนบท ขึ้นไปไกลๆ ไปเขาโพ เขาไปแถวนู้น แถวปากเมือง แถวตามป่านู้น สมัยก่อนของโบนั้นไม่ใช่ออกไปหลาดนัดกัน สมัยโบราณ ทีนี้พ่อกูชอบจังเลย กูชนะไปจากของดีดีดี พามาหลอกขาย ทำได้หลายปีนะเว้ย เบี้ยกักๆ แต่ว่าอันเลยประจาด มากับครูนไปกับง่าย บัดเรือ ปลื้นแรงเลย ไปแล้วไปเหลาไปเลย คนมันจับติดกันเลยนี่ ไปชิดๆ กันแรง อันนี้ก็ว่าเลยทำไรคนเราอย่าทำให้ปลื้นแรง อย่าให้ปลื้นเหมือนกับจงอ้อย ปลื้นเหมือนจงอ้อยกำตกยิง เมื่อยิงกำติดบ่วง เพราะฉะนั้นอาชีพพ่อกู เพราะว่าเพื่อนจับติดว่าของปลอม เสียงต่อโซ่ พ่อกูที่ทำตายต่อโซ่ พ่อกูตกใจแล่น แล่น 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 บังเอิญแล่นไปติดรั้วอยู่ ไปติดรั้ว โอ้ แต่แรกทำบ้านนี่ก็ทำรั้วเป็น ก็ทำหัวไดขึ้น นะ ก็กันไว้อย่าวัวไปตานู้นก็ดม แล้วก็ทำหัวไดขึ้น พ่อกูไม่รู้ลอดทางไหนดี พอทำท่าลอดไปติดไอ้ไม้ฟางนั้นเลย พอหัวลอดตานู้น ปัง ก็ยัดหัวแหกสองซีก นอนตายกาบขวานวันสั้นหรือตรงนั้น ตราเปรตก็ยัดแหม ไรไหม บรือละ ไปใกล้รู้เลยว่าใกล้ของปลอม อย่าเป็นปลื้น สนานนานต่อไปละคนปรือ อันนี้ไปบอกอะไรมาได้เบี้ยเลย ก็ใกล้ดีปลื้น ปลื้น ปลื้น มันเนี่ยบอกกูกัน จัดเปรตกัน หรือ ไม่สักบาทถึงปรำได้ไฮโล ปรำได้พอไป ปรำนักหน้า ยังรักของการพนันปะนี้ ว่าชนนี้ก็ชนนี้ ไม่สักบาทเดียวไป เดี๋ยวตกต่อยเยอะ ไม่ว่าบอลไก่บอลวัว พ่อกูเห็ดแหม ไปทุกบ่อนเลย อยู่ที่ปากตูตรงนั้นแหละ ที่ปากตูตรงนั้นแหละ ที่ข้างๆ เดี๋ยวก็ใกล้เหล้าตรงนั้นแหละ พอก็จูงออก พอจัดร้อย อันนี้ ไอ้เรื่องนี้ร้อย แทงหิ้วนะ ตัวเรียกไปปรือแล้ว เจ้าของจัด พอโยโย่เรียกกับผู้เจ้าว่าซื้อเหล้าไว้ขวดหนึ่ง ซื้อเหล้าขาวขวดหนึ่งกิน พามาตัวนู้นละ ตัวก็ตัวแพ้ทีนี้ <laughs> แล้วตัวก็ตัวแพ้ปรือ ตัวก็ตัวแพ้เลย แกไม่รู้เลย พอไปหนาเมาก็แล้ว พอจูงตัวแพ้ออกมา จัดร้อย ดูแทงหิ้วนะ จัดแทงกันนู้ติดรั้วเลย ปัง ก็ถูกตบ เจ็ดแม่ม เจ็ดแม่ม พอแพ้แล้วมาเยาะเย้ย ไอ้เปรตเมาแล้วไม่เรื่องไร เมาแล้วไม่แหน่ง มาทำเต้าก็เราแพ้กัน ถูกตบ เจ็ดปอม พอมึง เบื่ออยู่ปะนั้นเลย เจ็ดติงตาบงไป มีอันทบอันไรก็เล่นปอเล่นไปเล่นได้รู้จบที่สุด ยักษ์นี่ ไม่บาดเดียวเลยยักษ์ ยักษ์ไม่หยุด ยักษ์ไม่ไอ้คุณนั่นเนี่ย ไอ้คุณเลย ไอ้คุณขัว ไอ้คุณขัวขอทอง คุณขัว ใส่ไอ้คุณขัว อ๋อ ตรงนู้นคุณทองอยู่ คนดินแดงเลย ไอ้นู้นคุณทอง ไอ้ตรงนี้คุณขัว อ๋อ ร้อยดัง เพื่อนกู เพื่อนกูเลย กูเรียกได้เลย กูเพื่อนกูนี่ เพื่อนไอ้ลมปืน ทีนี้เนี่ยว่า ยักษ์แล้ว ยักษ์ลาว ยักษ์เลย ยักษ์กับบุญอุ้มไปแรกเลย แต่ว่ามันไล่เอิ้นยักษ์กับผมตัวกับเจ้ามือที่เปรตเปรตวิทย์มั่งเลย ยักษ์ไม่เสีย มันแรงไม่เสีย ไม้บาดแทงตายติดกับ แต่อย่างเบี้ยอย่างไรก็พอได้เสีย แล้วนี่ก็ไม้บาทเดียวตกแทง ทีนี้ เอาเดี๋ยวเลย อาชีพพ่อมึงกับพ่อกูที่ทำ กูกับมึงต้องหาอาชีพอื่น ไม่รู้ทำไปเลย เดี๋ยวพ่อว่าพอได้เบี้ยมั้ง งานทำรู้ใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยเราอยากขี้คร้าน ไอ้ขี้คร้านไม่ขี้คร้าน แต่แรงไม่มีเด้ ไอ้คนไม่เรียนรู้อะไร ไม่มีความสามารถได้ทำงาน แทงปาล์มอยู่ลานปาล์ม แบกไม้ยาง แบกรถดื้อ บัวผมเพิ่มพลัง โอ้ ยาเพิ่มกำลังกินกัน รู้อะไรต่ออะไร แบกก้อนๆ เป็นมาขุดค้น โอ้ สู้ชีวิตกันได้ดูนี่ คนชนคนบ้านเราเลยทำจริงกัน นั่นแหละ แต่ว่าเราไม่รู้ทำพรือ พันนี้วะ เอ้ย เลย ตามนี้ว่าแต่ดินก็ว่างอย่างมั่งสักไร่ครึ่งไร่ เราเจ็ดผมลงทุนปลูกเรียนดีวะ ปะ ปลูกเรียน เจ็ดผมเจ็ด พอดินอย่างสักไร่ได้พันนี้ รูในมัด รูในเหลี่ยมใต้เนียนปึ๊ดปึ๊ด แล้วก็จ้างดิน จ้างรถทุกดินมาทำปลวก ทำอะไรก็ทำปลวก ทำปลวกอะไร ปลวกปลูกเรียน ไอ้ปักทำปลวก เอาเงินมาก็พูนปลวกเป็น ไม่งั้นไม่ได้กิน ก็ดูแลมันก่อน เหมือนกับเลี้ยงหมูแหละ ฉีดยาบำรุง ฉีดต้น ฉีดใบ ฉีดราก อ๋อ อุ้ย ได้กินเร็ว 3 ปีได้กิน แต่มึงยังสักบาทไหม <laughs> ไม่บาทเดียว อย่าเปล่าว่า ไปจะแทงละปาล์มยางก็ว่ากัน ก็แบกไม่รอดเลย ปาล์มไม่รอด ไม้ก็แบกไม่รอด ทำไรกันนี่ เดินเรื่อยๆ ไป เพื่อพบใครมั่ง เพื่อได้ขอกันมั่ง ขึ้นไปแถวนู้น ไปลำกุ่ม ลำแกด ลำรุน รู้แห้งเป็น สมัยก่อน แต่นี่แต่ป่าได้ลงแล้ว สมัยนี้เดินแตกต่าง ความเจริญมันขึ้นมามาก ไป ขึ้นไปลาปรางแล้ว ไปโกโย ไปโกปลา ลาปราง รู้ถมไปนู่น